พิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงามอย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาดีดาดีดาปา ปาปาปาเด
หยุดไถฟีดแล้วมาขีดอนาคตด้วยตัวเองกันได้แล้ว วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เรามีนัดกันเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยทำได้ง่ายแค่เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม ก่อนกาอย่าลืมดูบัตรว่าเป็นบัตรเลือกตั้งและบัตรออกเสียงประชามติ ต้องดูชื่อ ดูหมายเลขให้ดี ไม่ขีดค่าทับ ไม่ฉีกบัตร จะได้ไม่กลายเป็นบัตรเสีย บัตรสีเขียวเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต บัตรสีชมพูเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ บัตรสีเหลืองออกเสียงประชามติ ล็อกคิวไว้เลย เพื่ออนาคตของเรา
เย็นนี้กินอะไรดี หมูกระทะ ชาบู
โอมากาเสะ
เห็นไหมเรื่องนี้เรายังเลือกได้
หยุดยาวเนี้ยทะเลปะล่ะ
ไปไป เอาสิเอาสิ
แม่จะไปคอนเสิร์ต
เรื่องแบบนี้ก็ยังเลือกได้ แล้วทำไม แปด กุมภาพันธ์นี้ถึงจะไปเลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติไม่ได้ล่ะครับ สิ่งเล็กๆที่เลือกได้เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เข้าคูหาอย่างมั่นใจเลือกเพื่ออนาคตเพื่อตัวเราและลูกหลาน สร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
เลือกตั้งทั้งทีต้องไม่ให้พลาด สามสีสามบัตรเข้าใจให้ครบก่อนเข้าคูหา สีเขียวเอาไว้เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขต สีชมพูเอาไว้เลือกพรรคเลือกนโยบายที่คุณชอบ และสีเหลืองเอาไว้ออกเสียงประชามติหนึ่งเสียงของคุณมีความหมายต่อประเทศ จำสีให้ได้ใช้สิทธิ์ให้ครบ แปด กุมภาพันธ์นี้ออกไปใช้สิทธิ์พร้อมกัน อนาคตไทยเริ่มจากการเลือกของคุณ
ตื่นเต้นที่มันใกล้จะถึงวัน ที่รวมพลังของประเทศไทย ประกาศให้โลกได้รู้กันไป จะเป็นประเทศแบบไหนเราต้องเลือกเอง ก็มา let you to say มันก็ playlist เพลง เรื่องในอย่างบ้านเมืองเราจะยอมให้ใครมาเจ้าใจเราได้ไง ไปออกเสียงกันเถอะนะแปดกุมภาประชามติครั้งนี้คือสิทธิ์ของเรา ชอบแบบไหนเลือกได้แล้วก็กาเบาๆล เสียงเราจะดังเป็นประเทศในดวงใจ เช็คเสียงของประเทศไทยหน่อย อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินใจอนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง ฟังนะ sis ฟังนะ bro โอกาสมาถึงมือมาใช้สิทธิ์กันนะปากกาในมือคือสิทธิ์ของเราการอนาคตเราที่จะต้องการแปดกุมภาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นมาออกเสียงประชามติและเลือกตั้งสสกันนะคะ ไปออกเสียงกันเถอะนะแปดกุมภาประชามติครั้งนี้เป็นสิทธิ์ของเราชอบแบบไหนเลือกได้แล้วก็กาเบาๆแล้วเสียงเราจะดังเป็นประเทศในดวงใจ เช็คเสียงของประเทศไทยหน่อย อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินใจอนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง อนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง
คนไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งและลงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส และลงประชามติในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อชาติเพื่อคนไทยทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการในช่วงของการเตรียมความพร้อมก่อนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและออกเสียงประชามตินะคะในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะวันนี้ดิฉันพัชรา ยิ่งดำนุ่นทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะติดตามกันนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมใครบ้างที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราไปติดตามกันค่ะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่เราเน้นย้ำนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะในวันเลือกตั้งหรือเป็นผู้ที่เกิดในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะหรือก่อนหน้านั้นเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยหากแปลงสัญชาติมาแล้วนะคะต้องผ่านมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันย้ายบ้านวันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับลักษณะต้องห้ามนะคะบุคคลที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติได้ก็คือเป็นจะต้องไม่เป็น พระภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชนะคะไม่เป็นผู้ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่เป็นผู้ที่ต้องคุมขังนะคะโดยหมายของศาลหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนนะคะไม่สมประกอบถ้าหากว่าท่านย้ายบ้านแล้วนะคะไม่ถึงเก้าสิบวันชื่อของท่านเนี่ยก็จะยังคงอยู่ในเขตทะเบียนบ้านเดิมนะคะจะต้องมีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและประชามตินอกเขตวันจริงซึ่งอันนี้ก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็หมดเขตไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนการออกเสียงประชามติและการเลือกตั้งนะคะในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านรับบัตรสามใบนะคะโดยลักษณะสีของบัตรนะคะก็จะ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะโดย บัตรสีเขียวนะคะก็จะเป็นการเลือกสสเขตนะคะเลือก เลือกคนที่ท่านรักนะคะส่วนบัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ท่านชอบนะคะซึ่งการเลือกพรรคเนี่ยท่านก็จะต้องจดจำหมายเลขของ พรรคที่ท่านต้องการจะเลือกให้ชัดเจนนะคะซึ่งในวันของการลงคะแนน ในการเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็จะมีโลโก้ของพรรค ที่ท่านจะเลือกนะคะก็ต้องจดจำโลโก้ของพรรคให้ดีซึ่งบางโลโก้ก็จะมีตัวอักษรหรือว่าเป็นชื่อของพรรคอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจะไม่มีเป็นตัวหนังสือให้นะคะก็จะเป็นเพียงโลโก้แล้วก็หมายเลขนะคะของแต่ละพรรคซึ่งอันเนี้ยก็จะเหมือนกันทั่วประเทศซึ่งจะต่างจากสสเขตนะคะซึ่งท่านอยู่ในเขตไหนก็ต้องจดจำผู้สมัครในเขตของท่านนะคะซึ่งอันนี้ก็จะต่างกันไปในแต่ละเขตเลือกตั้ง เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นในส่วนของ การออกเสียง การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะท่านก็จะรับบัตรสองใบก็คือบัตรสีเขียวนะคะเลือกสมา เลือกสสเขตและ บัตรสีชมพูเลือก สมาชิกในส่วนของแบบบัญชีรายชื่อนะคะหรือว่า เลือกพรรคนั่นเองนะคะส่วนสีเหลืองนะคะเป็นบัตรที่จะให้ทุกท่านออกเสียงประชามติ ซึ่งเป็นการออกเสียงประชามติแบบประเด็นเดียวนะคะวันนี้ก็จะมาเน้นย้ำกันนะคะสำหรับตัวอย่างบัตรของการออกเสียงประชามตินะคะก็จะมีคำถามนะคะว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำถามนะคะสำหรับการทำเครื่องหมายก็คือทำเครื่องหมายกากบาทเพียงเครื่องหมายเดียวเท่านั้นถ้าท่านเห็นชอบก็กาในช่องเห็นชอบนะคะแต่ถ้าหากว่า ท่านบอกว่าไม่เห็นชอบนะคะก็กาในช่องไม่เห็นชอบถ้าไม่ประสงค์จะแสดงความคิดเห็นก็ให้ทำเครื่องหมายกากบาทนะลงไปในช่องไม่แสดงความคิดเห็นนะคะดังภาพตัวอย่างที่ปรากฏอยู่ใน หน้าเพจของท่านในขณะนี้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบต่อการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะซึ่งจะต้องมีการทำประชามติถึงสามครั้งด้วยกันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นการออกเสียงประชามติครั้งแรกนะคะซึ่ง ชื่อเรื่องนะคะที่จะจัดทำประชามติและเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องจัดให้มีการทำประชามติก็คือแต่ชื่อเรื่องมาดูชื่อเรื่องกันก่อนชื่อเรื่องนะคะก็คือการออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบในการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในประเด็นคำถามที่ว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่ ซึ่งเหตุผลความจำเป็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีเหตุผลความจำเป็นอย่างไรบ้างซึ่งก็อ้างอิงตามคำวินิจฉัยนะคะของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็มีสาระสำคัญที่บอกว่า ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบเสียก่อนนะคะว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อันนี้เป็นแต่ประเด็นเหตุผลความจำเป็นนะคะ และเพื่อให้เป็นไปตามหลักอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำเป็นต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติสามครั้งด้วยกันดังนี้ค่ะครั้งที่หนึ่ง หากรัฐสภาประสงค์จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐสภาต้องร้องขอให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีการออกเสียงประชามติก่อนการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่มีบทบัญญัติว่าด้วยการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของรัฐสภาเพื่อความเห็นชอบว่าสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนการเสนอญัตติขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญต่อรัฐสภาตามมาตรา สองห้าหก วงเล็บหนึ่ง ส่วนครั้งที่สองนะคะ การออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งก็ได้ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก และเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่รัฐสภาพิจารณาญัตติเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมกรณีดังกล่าวจนแล้วเสร็จซึ่งก็ต้องเป็นการให้ความเห็นชอบแต่ละประเด็นทุกประเด็นนะคะทางวิธีการและเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปของรัฐสภาค่ะ ส่วนครั้งที่สาม ครั้งที่สามนะคะภายหลังจากที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วเพื่อให้เป็นไปตามความประสงค์ของรัฐสภาที่ต้องการให้มีการจัดออกเสียงประชามติเพื่อถามประชาชนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ตามมติรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อให้สอดคล้องกับการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า จะสนับสนุนการจัดทำประชามติและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน และสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญและเพื่อธำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นค่ะคณะรัฐมนตรีจึงเห็นควรให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และเห็นชอบในประเด็นคำถามที่ว่า ท่าน เห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ในส่วนของสาระสำคัญนะคะในส่วนที่สองของกิจการในเรื่องของการทำประชามติ ซึ่งถ้าเรามาติดตามนะคะกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามมาตรา สองห้าหก ของรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นการมอบอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจากประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนาดั้งเดิมให้แก่รัฐสภาและการใช้อำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของรัฐสภาก็ต้องเป็นไปตามที่ได้รับมอบหมายตามบทบัญญัติดังกล่าวด้วยแม้ว่าตามมาตรา สองห้าหก นะคะไม่ได้กำหนดให้อำนาจแก่รัฐสภาในการแก้ไขเพิ่มเติม รัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ตามค่ะแต่เมื่อรัฐสภานะคะได้มีการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่จุดๆพุทธศักราชจุดๆโดยเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็เป็นร่างรัฐธรรมนูญที่มีวัตถุประสงค์ในการวางกลไกและก็กระบวนการสำหรับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับให้เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตยซึ่งก็จะอยู่ในความหมายของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอันเป็นเรื่องที่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติตามมาตรา สองห้าหก วงเล็บแปด ยิ่งกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด สิบห้า นะคะหมวด สิบห้า ก็คือเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญค่ะเนื่องจากว่าการจะนำไปสู่การจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และส่งผลกระทบโดยตรงต่อรัฐธรรมนูญซึ่งต้องผ่านการออกเสียงประชามติโดยประชาชนนะคะคือเป็นเสียงที่จะมีผลนะคะว่าประชาชน เห็นชอบไม่เห็นชอบซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ทรงอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญดั้งเดิมนั่นเองนะคะดังนั้นการออกเสียงประชามติจึงมีความหมายและก็ความสำคัญอย่างยิ่ง ประกอบกับศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้มีคำวินิจฉัยที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอันนี้ก็จะมีผลผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา สองหนึ่งหนึ่ง วรรคสี่ของรัฐธรรมนูญ ทำให้กระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็จะต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วค่ะดังนั้นการออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งนะในวันที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ต้องการสอบถามประชาชนนะคะว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ก่อนที่จะดำเนินการในขั้นตอนอื่นต่อไปค่ะที่อาจจะ มีการแก้ไขต่อไปนะคะดังนั้น คณะรัฐมนตรีค่ะจึงได้พิจารณาแล้วก็มีมติรับรองคำถามที่จะต้องใช้สอบถามประชาชนนะคะในประเด็นคำถามที่หนึ่ง นะประเด็นประเด็นคำถามที่หนึ่งก็คือถามท่านว่า ท่านเห็นชอบ ว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่นะคะนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะที่จะต้องเอ่อออกเสียงประชามตินะคะที่จะนำไปสู่การตัดสินใจของประชาชนนะคะในวันที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นะคะท่านสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส และออกเสียงประชามตินะคะได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านติดตัวไปด้วยเอกสารที่ทางราชการออกให้มีเลข สิบสาม หลักของท่านนะคะสามารถใช้ได้หรือถ้าใช้เปิดเป็นไทย ไอ ดี นะคะก็ต้องเปิดตัวแอป ต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะคะไม่สามารถแคปหน้าจอหรือ ทำแคปไปแสดงไม่ได้นะคะไทย ไอ ดี ก็ต้องเปิด ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นค่ะนี่ก็เป็นช่วงสาระน่ารู้กับกกต.นะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเป็นการทั่วไปในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และการออกเสียงประชามตินะคะประเด็นคำถามที่ ถามท่านนะคะว่า ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เห็นชอบกาเครื่องหมายกากบาทในช่องเห็นชอบไม่เห็นชอบนะคะกาในช่องไม่เห็นชอบหรือไม่ประสงค์จะแสดงความคิดเห็นให้กาลงในช่องไม่แสดงความคิดเห็นนะคะนี่เป็นขั้นตอนสำคัญที่เราจะได้มาย้ำกันในช่วงของการเตรียมความพร้อมก่อนการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คนไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งและลงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส และลงประชามติในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อชาติเพื่อคนไทยทุกคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
ร่วมแรงร่วมใจชายแดนใต้ ข่าวเด่นรอบวัน สร้างสรรค์ชุมชนเพื่อคนชายแดนใต้ สร้างสรรค์โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า คลื่นอาสาเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์